I love you 我爱你，ich liebe dich je t'aime ก็จะให้พูดยังไง ให้เท่าหัวใจที่มี
สวัสดีเดือนแห่งความรักครับทุกคน เดือนนี้วี Gon ก็จะมาบอกรัก และวิธีการบอกรักของน้อง Gon ก็คือ ย้ำขั้นตอนการสมัครสมาชิก VR Member โยงมาจากคลิปที่แล้วเลยครับ เพราะมีคำถามย้อนกลับมาเยอะมาก ว่า
พี่ก็เป็นสมาชิกแล้วนี่ ยังไม่ใช่ VR Member อีกเหรอ
ใช่แล้วครับ เพราะการสมัครเข้ามานั้นเป็นเพียงช่วงทดลองใช้ เจ็ด วัน หลังจากนั้นจะไม่สามารถเข้าเช็คราคาได้ พี่ๆต้องสมัครต่อเป็นสมาชิก VR Member โดยมีวิธีการสมัครดังนี้ เข้า ดับเบิลยู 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 ดอท วี อาร์ สตีล ดอท คอม กรอกเบอร์ และรหัสผ่าน เข้าไปก็จะโชว์หน้านี้ พี่ๆก็กดปุ่มนี้ และกรอกข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนเอกสารที่แนบ หากเป็นในนามบริษัท แนบเป็น ภพสองศูนย์ หรือหนังสือรับรองบริษัท แต่ถ้าเป็นนามบุคคล ก็แนบเป็นรูปถ่ายบัตรประชาชนได้เลยครับ เรียบร้อยแล้ว กดที่ปุ่มนี้ หลังจากนั้นรอเจ้าหน้าที่ทำการอนุมัติ เมื่อเรียบร้อยแล้วจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งไปยังพี่ๆ เพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถเข้าเช็คราคาในนามสมาชิก VR Member ได้เลย และไม่ใช่แค่เช็คราคาได้ตลอดนะครับ แถมยังได้คะแนนฟรีทันที หนึ่งร้อย คะแนน จะใช้เป็นส่วนลดบิลแรก หรือแลกของรางวัลได้เลยนะ และหากมียอดสั่งซื้อก็ยังสะสมคะแนน VR Point ไว้เป็นส่วนลดบิลอื่นๆ จะใช้แลก cashback หรือแลกของรางวัลพรีเมียมหน้าเว็บไซต์มาได้เลย สิทธิประโยชน์มากมายขนาดนี้ ถ้า Gon ไม่รัก Gon ไม่บอกละเอียดขนาดนี้นะ สำหรับคลิปนี้ Gon ขอตัวไปก่อนนะ บอกรักวี Gon ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้อง Gon ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บอกได้แค่รักมากมาย รักเธอมากมาย